แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ศุกร์ที่ 10 พฤษภาคม 2567 เราจะมาเปิดเกณฑ์การแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท เงื่อนไขณตอนนี้ใครได้ใครไม่ได้บ้างนะคะ เราจะมาอัปเดตกัน และก่อนไปรับชมรายละเอียดนะคะ ส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ อย่าลืมนะคะว่าอายุ 16 ปีไม่เกินวันไหนไม่เสียสิทธิ์เงินดิจิทัล 10,000 บาท เงื่อนไขเงินดิจิทัล 10,000 บาท ปัจจุบันมีอะไรบ้างนะคะ ผู้มีอายุ 16 ปีที่จะได้รับสิทธิ์ตามโครงการต้องไม่เกินวันที่เท่าไหร่ มีเงินฝากทุกธนาคารรวมกันไม่เกิน 500,000 บาท จะได้ร่วมโครงการไหมนะคะ มาดูรายละเอียดกัน มาอัปเดตความคืบหน้าการจ่ายเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทของรัฐบาลเศรษฐาทวีสิน ซึ่งตอนนี้ 10 พฤษภาคมแล้วนะคะ รายละเอียดตลอดจนเงื่อนไขทั้งหมดของโครงการยังเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ภายหลังการประชุม คณะอนุกรรมการกำกับการดำเนินโครงการเติมเงิน 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตครั้งที่ 1/2567 เมื่อวันที่ 8 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยในการประชุมดังกล่าวส่วนใหญ่เป็นการหารือในเรื่องระบบ และเงื่อนไขต่างๆ เพื่อให้โครงการดำเนินการต่อไปได้ โดยมีนายพิชัยชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพร้อมด้วยนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานการประชุม ร่วมด้วยนายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง นายลวรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลัง และผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมหารือที่กระทรวงการคลังนะคะสำหรับรายละเอียดเงื่อนไขการแจกเงิน 10,000 บาทหลังจากที่มีการประชุม ซึ่งคณะอนุกรรมการได้กำหนดหลักเกณฑ์ล่าสุดระบุตามเงื่อนไขจะต้องมีเงินฝากไม่เกิน 500,000 บาทนะคะกำหนดวันปิดบัญชีย้อนหลังนับไม่เกินวันที่ 31 มีนาคม 2567 นะคะ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยเงินฝากกระแสรายวัน เงินฝากออมทรัพย์ เงินฝากประจำบัตรเงินฝาก ใบรับเงินฝาก และรวมถึงผลิตภัณฑ์เงินฝากชื่ออื่นที่มีลักษณะเดียวกันกับที่กล่าวมานะคะ โดยเงินฝากดังกล่าวให้หมายถึงเฉพาะเงินฝากในสกุลเงินบาทเท่านั้น โดยเป็นการรวมทุกบัญชีรวมกันในสถาบันการเงินของรัฐและธนาคารพาณิชย์ นอกจากนี้เงื่อนไขเรื่องของอายุผู้ได้รับสิทธิ์ซึ่งกำหนดกรอบสำหรับผู้ที่มีอายุ 16 ปีที่จะได้รับสิทธิ์ตามโครงการจะต้องไม่เกินวันที่ 30 กันยายน 67 หรือวันสุดท้ายของการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการนะคะ ขณะที่ฐานข้อมูลภาษีปี 2560 รายได้ผู้รับสิทธิ์เป็นเกณฑ์ของผู้มีเงินได้พึงประเมินต้องไม่เกิน 840,000 บาทต่อปี ถึงจะได้รับสิทธิ์ ด้านการยกเว้นสินค้าที่ไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้นะคะ ขณะนี้ยังไม่ได้มีการพิจารณาเพิ่มเติม และเงื่อนไขทุกอย่างในโครงการยังคงเหมือนเดิม ซึ่งกำหนดลงทะเบียนในไตรมาสที่ 3/67 ที่ก่อนหน้านี้ คณะรัฐมนตรีเห็นชอบในหลักการโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ต โดยผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการคือประชาชนสัญชาติไทย มีอายุเกิน 16 ปีที่มีอยู่ในทะเบียนบ้าน เงินได้พึงประเมินไม่เกิน 840,000 บาทต่อปีภาษี เงินฝากทุกธนาคารรวมกันไม่เกิน 500,000 บาท เงื่อนไขก็คือใช้จ่ายในร้านค้าขนาดเล็กระดับอำเภอแบบพบหน้า เมื่อร้านรับเงินจากประชาชนแล้วนะคะ ไม่สามารถถอนเงินสดได้ ต้องไปใช้จ่ายอีกครั้งในร้านค้าอื่น โดยไม่กำหนดเงื่อนไขเชิงพื้นที่และขนาดทั้งนี้นะคะ ร้านค้าที่สามารถถอนเงินสดจากโครงการได้ต้องอยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา หรือภาษีเงินได้นิติบุคคล คาดว่าจะเปิดให้ประชาชนและร้านค้า ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้ภายในไตรมาสที่ 3 และเริ่มใช้จ่ายได้ในไตรมาสที่ 4 ของปีนี้ เปิดเงื่อนไขสำหรับผู้ที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไป มาเช็คกันว่าไม่เกินวันไหนนะคะ ไม่เสียสิทธิ์ที่จะได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาท เปิดเงื่อนไขเงินดิจิทัล 10,000 บาท ปัจจุบันมีอะไรบ้างนะคะ ผู้มีอายุ 16 ปีขึ้นไปที่จะได้รับสิทธิตามโครงการ ต้องไม่เกินวันที่เท่าไหร่ มีเงินฝากธนาคารรวมกันไม่เกิน 500,000 บาท จะได้เข้าร่วมโครงการหรือไม่ อัปเดตล่าสุด 10 พฤษภาคม 2567